นี่คือทมที่เพิ่งเริ่มสูบบุหรี่ และนี่คือทมที่สูบบุหรี่มา 5 ปีแล้ว ใช่ ทมเป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่จัดมาก ไม่ว่าจะสุขทุกข์เศร้า หัวเราะกับเพื่อน เขาก็มักจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบเสมอ มันติดเป็นนิสัยของทมไปแล้ว ถึงแม้หมอจะเตือนให้เขาเลิก แต่ไม่เลิกอะหมอจะทำไม จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาสูบบุหรี่อยู่ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ อยู่ดีๆก็มีพี่ยอดมนุษย์ที่ดูฟิตมาก ยื่นยามาให้ทม2เม็ดและพูดว่าเลือกเอาบุหรี่หรือชีวิต เฮ้ย นี่มันตัวอะไรกัน ทมหันหลังวิ่งหนีแต่น่าประหลาดใจมาก เขาวิ่งได้ไม่ถึง100 เมตรก็เหนื่อย ทั้งๆที่ตอนวัยรุ่น แรงเขาเยอะมหาศาล อายุแค่ 25 ทำไมเขาเหนื่อยง่ายขนาดนี้ พี่ยอดมนุษย์ยังคงยื่นยา 2 เม็ดให้เลือกเหมือนเดิม ทมจึงต้องจำใจเลือกหยิบยาเม็ดฝั่งชีวิตแบบช่วยไม่ได้ หลังจากนั้นพี่ยอดมนุษย์ก็ตามติดทมแจ พออยู่ที่ป้ายรถเมล์ทมก็เผลอหยิบบุหรี่ขึ้นมาจะสูบ เฮ้ยลืมตัว พอหันหลังกลับไปเห็นว่าพี่ยอดมนุษย์จะทำอะไร ทมก็ตกใจหน้าขาวซีด และเขาก็ต้องจำใจทิ้งบุหรี่ที่ยังเต็มซองลงถังขยะไป ทันทีที่เขาเลิกสูบบุหรี่ 20 นาทีแรก ชีพจรและความดันโลหิต เริ่มกลับมาเป็นปกติ 8 ชั่วโมง ระดับนิโคตินและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการสูบบุหรี่เริ่มลดน้อยลงจนเป็นปกติ 24 ชั่วโมง เสมหะของทม เริ่มลดน้อยลง 48 ชั่วโมง การได้รับกลิ่นและรสชาติอาหารเริ่มดีขึ้น 78 ชั่วโมง ทมหายใจโล่งขึ้นแล้ว 1 สัปดาห์ผ่านไป ทมเริ่มรู้สึกไม่อยากบุหรี่อีกต่อไป 2 สัปดาห์ เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น สดชื่นมากขึ้น ออกกำลังกายได้มากขึ้น 30 วัน อาการไอหายไป เสมหะเริ่มลดน้อยลงจนเป็นปกติ เขาสัมผัสได้ว่าตัวเองร่าเริงยิ่งกว่าตอนสูบบุหรี่เสียอีก แม่เรามันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> และเพียงแค่ 30 วันเท่านั้น ทมรู้สึกว่าเขาได้รับชีวิตใหม่กลับมาอย่างแท้จริง พอไม่สูบบุหรี่ก็มีเงินเหลือ สุขภาพจิตก็ดี สุขภาพกายก็ได้ การตัดสินใจเลิกบุหรี่ในวันนั้น คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของชีวิตเขา แต่สิ่งที่ทมสงสัยมากที่สุดคือ พี่สามคนนี้เป็นใคร มาช่วยเขาทำไม และทำไมถึงดูมีความสุขจังที่เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือว่าเขาคือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ครับ